ปัญหาของนางอังคณานีลภัยจิตอยู่ที่ตรงไหนผมคิดว่าทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้คนได้วิเคราะห์กระเทาะ อังคณากัน พรุนหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าสรุปอีกครั้งให้มันชัดเจนก็แล้วกันว่า คุณอังคณาเนี่ยเลื่อนลอยเลอะเทอะ ลืมภาวะการเป็นสมาชิกวุฒิสภาของตัวเอง ครั้งหนึ่งดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ยเคยบอกกับผมว่าปู คนเป็น เอ็น จี โอ เนี่ย ไม่ว่าจะมาดำรงตำแหน่งอะไรมักลืมตำแหน่งที่ตัวเองต้องทำหน้าที่ และติดนิสัยติดสันดาน เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ ส่วนใหญ่ทำงานด้วยการขายความคิด พูดมันหมดทุกเรื่องพูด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  เหมือนครั้งหนึ่ง สุพิญญามาเป็นกสทชนะครับ สุพิญญาก็อดไม่ได้ที่จะเป็น เอ็น จี โอ ในกสทช วันนี้อังคณามาเป็นสวก็ลืมที่จะเป็นสว ยังคงทำงานด้วยปากปากแจ๋วเจ้ยแจ้วเจรจาบ้าบอคอแตกไปเรื่อยเปื่อย ถ้าอังคณานีลภัยจิตมีสติที่จะระลึกรู้ว่าวันนี้กูแดกเงินเดือนประชาชนคนไทยในฐานะสว ไม่ว่าอังคณาจะทำอะไรต้องดึงเอากลไกสวมาทำ ไม่ใช่ทำงานด้วยปากเหมือนเป็น เอ็น จี โอ เหมือนเดิม ตอนเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอังคณามีผลงานอะไร อังคณาก็ยังเป็น เอ็น จี โอ อยู่อย่างนั้นแหละ วันนี้ถ้าอังคณาสนใจปัญหาชายแดนอังคณาต้องสำรวจเลยว่ากลไกของวุฒิสภาจะช่วยอะไรประเทศไทยได้บ้าง ลาออกจากการเป็น เอ็น จี โอ ก่อนแล้วมาเป็นสวซะตอบแทนเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ที่เอาไปจากภาษีของประชาชนคนไทย ทุกสิ่งที่จะพูดพูดเพื่อประเทศไทย เพราะกูเป็นสวประเทศไทยไง ดังนั้นทันทีที่เห็นปฏิบัติการใดเกิดขึ้น อังคณาจะต้องพูดในสายตาสมองและหัวใจของสวแห่งราชอาณาจักรไทย เข้าใจไหม ทันทีที่สนใจปัญหาหนองจานหนองยะแก้วแล้วมีอินฟลูคนหนึ่งมันไปเปิดเสียงหลอน อังคณาต้องใช้กลไกการเป็นสวตรวจสอบข้อเท็จจริงซะก่อนก่อนจะปากสว่างก่อนจะพูดอะไรโง่ๆออกมาและต้องมานั่งแก้ตัวทีหลังและต้องให้สื่อจำพวกเดียวกันมาพเนาพนอเอาใจอุ้มใส่เอวกระเตงใส่คอเอาตัวให้รอด อังคณาต้องแม่นยำในข้อเท็จจริงก่อน ทุกวันนี้ปัญหาของอังคณาคือมั่วชิบหายทุกเรื่องที่พูดตั้งอยู่บนความมั่ว หนึ่งข้อเท็จจริงหนองจานหนองยะแก้วเป็นเขตแดนประเทศไทย อังคณายึดถือข้อเท็จจริงนี้ไหม ถ้าอังคณายึดถือข้อเท็จจริงนี้อังคณาจะไม่รั่วเด็ดขาด อังคณาก็จะบอกแค่เพียงว่าเราต้องสร้างมาตรการในการผลักดันพลเมืองกัมพูชาออกจากดินแดนประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในมาตรการที่ทำได้คือการเปิดเสียงหลอนนั่นแหละ มันเป็นมาตรการที่ฝ่ายความมั่นคงเขาอนุญาตแล้ว อังคณาคนเดียวเท่านั้นที่งง เพราะอังคณาไม่ตั้งหลักที่ข้อเท็จจริงว่าหนองจานหนองยะแก้วเป็นดินแดนประเทศไทยไง เพราะอังคณาผิดหลงในข้อเท็จจริงแม่งมั่วเลยกูจะเป็น เอ็น จี โอ นางฟ้าของกูอะ แต่เป็นอีนรกบนแผ่นดินไทยไง เพราะสิ่งที่คุณพูดคุณไม่พูดบนข้อเท็จจริง ว่าเรากำลังผลักดันคนที่บุกรุกคุกคามประเทศออกจากพื้นที่ของประเทศ เสียงหลอนที่เปิดไม่มีใครเป็นไม่มีใครตาย เมื่อเทียบกับสิ่งที่กัมพูชากระทำกับพลเมืองไทย นี่คือขั้นต่อมาที่อังคณาต้องมีสติ ว่าเออข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เว้ย ถัดมาข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายก็คือ ไทยมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองจากภัยคุกคาม และสากลปฏิบัติก็คือเมื่อประเทศใดเจอภัยคุกคามทางการทหารเราจะตอบโต้ด้วยการทหาร ดังนั้น เอฟ สิบหก ก็ดีกริปเพนก็ดีมันจึงไปทิ้งไข่ลงในฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชาเท่านั้น ถ้าคนอย่างอังคณาแม่นยำในข้อกฎหมายนี้ในสิทธิของการปกป้องตัวเองนี้ก็จะไม่รั่วจะไม่มั่วจะไม่ปากหมาปากเหม็นว่าเออ เอฟ สิบหก ของไทยก็ปฏิบัติการรุนแรงนะคะ พ่อมึง Your dad นะผายลมมารดาเจ้า ภาษานิยายกำลังภายในคือตดแม่งมึงอีปากเหม็น ก็ในเมื่อเขาโจมตีเราก่อนและโจมตีพลเรือนด้วย สิ่งที่เราทำคือการตอบโต้ ตามหลักสากล คือใช้สิทธิในการปกป้องตัวเอง เราจึงโจมตีเฉพาะฐานปฏิบัติการทางทหาร เพราะฉะนั้นเมื่อคุณถามว่าปัญหาของอังคณานีละภัยจิตอยู่ตรงไหนคือตรงความมั่ว ปัญหาของอังคณาอยู่ที่ความไม่แม่นยำทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย และมุ่งมั่นที่จะสร้างตัวเองมากกว่าปกป้องประเทศ พูดเอาแสงพูดเอาสีพูดเอาความดีพูดเอาความเป็นนางฟ้าแต่ฉีกหน้ากากออกมาสัตว์นรกตัวหนึ่ง ไม่ปกป้องสิทธิของไทย ไม่ปกป้องเขตแดนของไทยไม่ปกป้องพลเรือนของไทย ไม่เรียกว่าอีระยำจะเรียกว่าอะไร ไม่เรียกว่าสัตว์นรกจะเรียกว่านางฟ้าสวรรค์ชั้นไหนเหรอ เพราะฉะนั้นคุณอังคณาคุณอย่าแปลกใจว่าทำไมคนไทยจงเกลียดจงชังคุณในเวลานี้เพราะคุณผิดทุกเรื่องคุณมั่วทุกคำนี่คือคำตอบว่า ปัญหาของอังคณานีละไพจิตรอยู่ที่ตรงไหน